สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มื้อนี้วันที่ สามสิบเนาะค่ะ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เนาะ เป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วเนาะ มื้ออื่นก็จะเป็นมื้อเริ่มต้นใหม่ของเดือนใหม่ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่อง เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางฮานอยของวันนี้ให้กับ เอฟ ซี ทางช่องด้วย และวันนี้แม่เพ็ญมีเซียนเด็ดๆมาเปิดโตให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิงกันเนาะ เพิ่งเบิงเพื่อเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะ แม่เพ็ญก็มาขอโฆษณาแหน่จักหน่อยกับสินค้าของแม่เพ็ญเนาะค่ะ นี่ค่ะ ครีมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ครีม อ่า หนึ่งชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ สบู่ส้มจะเป็นสบู่แก้ฝ้ากระจุดด่างดำ ส่วนสบู่สีขาวจะเป็นสบู่ที่เฮ็ดให้หน้านุ่มนวลกระจ่างใสขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าเป็นสบู่นมข้าวค่ะ สบู่สีขาวเนาะ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ช่วงนี้ฟ้าวสั่งจองมาเด้อเนาะ เดี๋ยวขึ้นเท่าเดิมแล้วจะขึ้นเป็นร้อยห้าสิบพุ่นเด้อเนาะ ถ้าว่าปกติขายจะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเนาะ นี่ค่ะ ใช้ดีมากเลยค่ะ ครีมกลางวันจะเป็นกระปุกสีขาว ส่วนครีมกลางคืนจะเป็นกระปุกสีทองเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ฝากด้วย และแคลเซียม ผู้ใดที่ปวดแข้งปวดขา นั่งก็โอย ลุกก็โอยเนาะ เจ็บปวดหลังปวดเอวก็เอาไปใช้ได้นี่ค่ะ รักษาได้เนาะ บรรเทา ก็อาจจะหายเนาะ ผู้ใดถ้าว่าบ่เป็นขั้นถึงรุนแรงเนาะ เกี่ยวกับกระดูกก็อาจจะหายขาดได้นี่ค่ะ แล้วก็ยาบำรุงสายตาเนาะ สิบสอง บีออยพัท เป็นสารสกัดเย็นจากผลไม้หลายๆชนิดเนาะ แล้วก็น้ำมันตับปลา น้ำมันงาดำนี่ค่ะ กระปุกละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเด้อจ้าเนาะ ผู้ใดมีปัญหาทางสายตาเนาะ เอาไปใช้กินได้ตลอดเลย และสบู่เด้อค่ะ สบู่แม่หรือว่าสบู่เจ๊แดงเนาะ ใช้อาบใช้ล้างหน้าเนาะ ผู้ใดที่เป็นสิวเป็นฝ้าที่แผ่นหลังที่ใบหน้าหลายก็ใช้สบู่สีส้มนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ถ้าว่าสั่งห้าก้อนขึ้นไปก็คิดก้อนละร้อยบาท ถ้าว่าห้าก้อนลงมาก็จะเป็นก้อนละร้อยสามสิบเนาะค่ะ เอฟ ซี เอาฝากด้วยค่ะ สินค้าแต่ละตัวที่แม่เพ็ญนำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องก็ผ่านอย.หมดแล้วเนาะ ใช้ดีแล้วก็มีหลายๆคนสั่งไปแล้วก็สั่งมาอีกค่ะเนาะ เอาโฆษณาสินค้าแล้วกะแม่เพ็ญก็อยากให้ เอฟ ซี ทั้งช่องดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อเนาะเพราะว่าอากาศร้อนหลายออกแดดหลายกะย้านเป็นวินเป็นลมเด้อค่ะ เอฟ ซี ให้ระมัดระวังแหน่จะไปไหนจะไปทางใดมาทางใดกะเนาะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ มาเบิ่งผลงานของสามเซียนเมื่อวานนี้กันก่อนว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะ เอามาเบิ่งผลฮานอยค่ะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด นอยพิเศษบนออก แปดหนึ่งแปด ล่างออก เจ็ดเก้า นอยปกติบนออก แปดเจ็ดเจ็ด ล่างออก เก้าหนึ่ง นอย วี ไอ พี บนออก สี่หกสี่ ล่างออก หกศูนย์ เนาะ มาเบิ่งผลงานของเซียนโคราชค่ะ เมื่อวานนี้เซียนโคราชให้วิ่งรูดเจ็ดกับหก ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่เขาแค่น้อยเดียวก็คือน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะ เจ็ดมาสองน้อย คือน้อยพิเศษและน้อย ปกติเนาะ จับคู่เขาน้อยเดียวค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้สามกับหก หกมาค่ะ แต่ว่าจับคู่เขาสองน้อยเนาะค่ะ ก็คือเออเขาน้อยเดียวแต่ว่าเด้งบนล่างเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ หกศูนย์ล่างของน้อย วี ไอ พี ตรงๆ และหกสี่น้อย วี ไอ พี บนตรงๆค่ะเนาะ นี่ค่ะ หกศูนย์และหกสี่บนล่างเลยเนาะค่ะน้อย วี ไอ พี ของเซียนเชียงใหม่เด้งบนล่างค่ะ ผลงานเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนของพี่พหัสเมื่อวานนี้สามกับเก้า เก้ามาเนาะจับคู่เขาที่เก้าหนึ่งน้อยวิเอ่อน้อยปกตินะคะ ล่างเก้าหนึ่งตรงๆน้อยปกติค่ะ แสดงว่าเมื่อวานนี้สามเซียนผลงานดีมากเนาะค่ะ ของฮานอย ได้ผลงานฮานอยแล้วมาเบิ่งผลงานของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เลขหกตัวออกเจ็ดสองสี่สามห้าหนึ่ง ห้าตัวสองสี่ห้าหนึ่ง สี่ตัว สี่สามห้าหนึ่งเนาะ และเลขสามตัวบนสามห้าหนึ่ง สองตัวล่าง สี่สาม สองตัวบนห้าหนึ่งค่ะ เนาะ มาเบิ่งผลงานของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ค่ะ ลาวพัฒนาเก้ากับศูนย์บอมาค่ะหลุดนะคะ ของเซียนโคราชหลุดไปแล้ว ของเซียนเชียงใหม่ ลาวพัฒนาวิ่งลูดหนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งมานะคะนี่ค่ะ ถ้าผู้ใด เอาไปตัดเลนกะจะได้เนาะเพิ่มแค่คู่เดียวนี่เนาะหาหนึ่งนี่ค่ะ นะอยู่นี่มีสามคู่แล้วมาเพิ่มแค่หาหนึ่งก็เป็น ผู้ใดเล่นเก่งเนาะเล่นนี่เก่งอาจจะได้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเล่นบ่เก่งก็อาจจะเอาแต่แค่ที่เพิ่นจับคู่ให้เนาะ นะคะก็เข้าที่ห้าหนึ่งเด้อค่ะเนาะ เพิ่นให้หาหนึ่งแปดหาหนึ่งเก้าเนาะ ก็น่าจะเอาไปตัดเลนค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เข้าเนาะค่ะหนึ่งเม็ดเดียวมาเลยเนาะ ส่วนของพี่พหัสหนึ่งกับสามวิ่งลูดมาทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ มาทั้งบนและล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะแม่เพ่นกะลืมบอกว่างูเข้าบ้านมื้อนั้นเนาะงูเข้าบ้านแม่เพ่นแม่เพ่นบ้านเลขที่สองสามสี่เนาะ แม่เพ่นก็ลืมบอกแม่เพ่นก็ยังบ่ซื้อเนาะยังบ่ได้อันนี้แหละ ตอนที่บ่มีดวงก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เอฟ ซี งูเข้าบ้านเนาะงูดังแหมันเข้าบ้านค่ะ เอามาเบิ่งผลงานกันแล้วเนาะก็มาเบิ่งตัวเลขของวันที่สามสิบกันเลยค่ะ มาเปิดโตเซียนอุดรค่ะนะมามามาโอ้ย ขอโทษหลายๆเว้าติด มาเบิ่งแนวทางของวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกสี่หกเจ็ดเนาะค่ะ โอ้ยเว้าหน้าเว้าหลังเว้าผิดเว้าถูกค่ะ เอฟ ซี ขอโทษหลายๆ เซียนอุดรเนาะเปิดตัวครั้งแรกฮานอยวันนี้ วิ่งลูดบนล่างสี่กับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สี่รองศูนย์จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์แปดค่ะนี่ค่ะ เซียนอุดรเนาะฮานอยวันนี้เปิดตัวครั้งแรก วิ่งลูดบนล่างสี่กับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สี่รองศูนย์จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์แปดเนาะเน้นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม และสี่แปดค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดวันนี้เจ็ดกับแปดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่แปดรองเจ็ดจับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แล้วก็แปดเจ็ดเน้นที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ และแปดเจ็ดเด้อค่ะนะคะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดบนล่างแปดกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเออแปดกับเจ็ดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่แปดรองเจ็ดจับคู่ให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ และก็แปดเจ็ดเน้นที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ และแปดเจ็ดค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะแนวทางฮานอยของเซียนอุดรและเซียนเชียงใหม่ค่ะ เปิดตัวครั้งแรกมื้อนี้เอามาลุ้นนำกันเนาะค่ะ เอฟ ซี พี่พหัสเพิ่นว่าเพิ่นส่งมาให้ตลอดเนาะแต่ว่าบ่ได้ลงจักเที่ยพี่พหัสก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เป็นแนวทางกันเนาะเพิ่นส่งมาให้พี่พหัสเพิ่นว่าพี่พหัสว่าเข้าอยู่ตลอดเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยเอามาลงให้เนาะ ตะกี้เพิ่นเพิ่นว่าจะบ่ให้เอามาลงเพราะว่าแม่เพ็ญก็มีหลายเซียนหลายอาจารย์แล้วนะ เพิ่นก็ตัดสินใจเอามาให้แม่เพ็ญลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเพื่อเป็นแนวทางกันก่อนเนาะเบิ่งกันเนาะวันนี้ว่าจะเป็นจั่งใด มาต่อของเซียนโคราชค่ะ ฮานอยวันนี้วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสองตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสอง จับคู่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองสามสองศูนย์สองหกสองเจ็ดเนาะ เน้นที่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ด แนวทาง ฮานอยวันนี้ ของเซียนโคราชวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสอง ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่หนึ่งรองสองจับคู่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองสามสองศูนย์สองหกแล้วก็สองเจ็ด เน้นที่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดค่ะ ได้แล้วก็มาต่อกันที่ของพี่พหัสค่ะ พี่พหัสไหมาค่ะฮานอยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเก้ากับแปดเนาะตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่เก้ารองแปดจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็แปดสี่เน้นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามและเก้าสี่จ้านี่ค่ะ ฮานอยเนาะวันนี้ของพี่พหัสวิ่งลูดบนล่างเก้ากับแปดตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่เก้ารองแปดจับคู่ให้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามแล้วก็แปดสี่เน้นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามและเก้าสี่ค่ะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะแนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนโคราชและพี่พหัสเนาะ วันนี้ขอให้ปังๆกันทุกคนนะคะเปิดตัวเซียนใหม่ขอให้เฮงให้รวยให้ปังกันค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของเดือนขอให้ทุกคนโชคหมานเพื่อมีเงินไปได้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ เอฟ ซี ฮ่า ปังๆกันค่ะวันนี้แตกบนล่างสามน้อยเลยเด้อเนาะ เอาคลิปนี้แม่เพ่นก็ขอกราบขอบพระคุณเซียนทุกๆเซียนและ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังและกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญมาตลอดเนาะแม่เพ็ญขอกราบขอบพระคุณค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ